สบายดีสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พวกเขาจะพาทา่ผบุสมไปเสียงเงินอีกแล้วจ้าไปหลายๆสัพอีกแล้วจ้าทุกคนอะไรเสียงเว้าเดี๋ยวใจเบิ่งว่าเมียจะเข้าไปละลายสัพอเหตุใดน,นะทุกคนนี่ไงคะทุกคน ไอตัวกินเงินอยู่นี่จ้ะนี่ได้ทุกคนมัวนี่ตีนแห้งบวมกว่านี่ตีนบวมจะ้ะหลุดตีนบวมตีนบวมภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะลืมแล้วหลุดตีนบวมบัดแนวหนึ่งหลืแนวหนึ่งเนาะปีนี่ลดขันนี่นะไกลแล้วไกลแล้วไกลสิถิ่มมาแล้วจ้ะทุกคนมันเป็นภาระฉันแล้วซะบนะ่แมแล้วทุกคนนาะมันอุตส่าห์พาเที่ยวหันเที่ยวนีไปสิถิ่มมันถิ่มมาได้ นี่บ่โมงมันน้ำเขาเจ้าเจ้าจะซบเขาขึ้นมิซันได้ส่วนสุดให้เจ้าไว้ด้วยมัยโดยมันมันเป็นน้ำก้อนนี้แหละอ๋อที่น้ำเขาทางน่ะมันเขามันมันไปที่กระบบกมาเลยเดี๋ยววเวล่าจะล่างแล้วเจ้าใครบ่จะล่างเลยน้ำมันสิขันสิตันตัวนี้มันไหลเลยวลามันดูดเขาทางเลยบา่บ้านนี้หุยเขาบ่เนี่เขามันมันเต็มกระสิไหลออกในท็อปอย่เลยแล้โดยเจ้าาเห็นไรายเนี่ยโบ้ก้อนจะซบ พอดีเห็นหเลยว่าตีนตีนหนาบวมกึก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 ตีนท่าไหนเกาะตีนเห็นสอนตีนใส่ความแปดล้อยโอเค 800บาทจ้าทุกคน กันจนแตกค่าขี่ไปก็แตกค่าติ้นลัง <c oughs> ราคา800บาทไปทุกคนส่วนไานม่ก็จะเข่ามาหานซ่างนี่ร้ายกว่าเนาะตลอดตั้งแต่ร้านยังมีชีวิตอยู่หัวกบ้านตาหันเผิ่นเออขอบใจเด้อ ออนนี้มียก็ะมาฮอนตลาดปักซองเราจะทุกคนตลาดก็เงียบเงียบ,ยบสบายดีได้คา,ายดีบนนอกวันนี้เงียบเนาะช่วงนี้มันย่ำพลบริขายดีแม่มมนชงง<อ>่วงนี้เขาดำหน้าลายคนบริากลายขาเสาเดือนทะเลเกาะขาเสาเดือนทะเกอะ เมือหนึ่งเสาหมือ่งสาหาพันเงียบเงียบบว่าทางใดเนาะเงียบลายอันนี้คือมัเงีนมือนึ่งเสาหาพันมันจะตกเดืนหนึ่งซองาปตกเดินหนึ่งซองหลนปแต่ว่ามันมีทางไปมันมีทางเลือกมัมีทางเลือกเลยอยู่ไปแนนม่ค่ะท่านนห้ก็จมจมไปขายผานเล่ากันขายเครื่องแฟชั่นเนาะไป นนคนบ่มีแล้วก็คนมาสั่งออนไลน์พ่อแม่คนคาาขยา,ยายกับไลน์เนาะเด้อขอบใจเด้อยอบเบอรสมองสบอยมีน้องเลยฮัานร้านก็ไม่ได้เปิดเลยบอนฮัานเท่าไก่ก็ไม่ได้เปิดเลยปิดเนี้ยก็ให้เบิ่งบรงบรยากาศขายเครื่องขายของอยู่ปักซองต่อแล้วทุกคน ของกินสิงหัสิงหสิงมูโลเท่าไคุณพี่หกหจ้าหกสบาแม่หกสบบไดบอมันบอไดเขาตีเต็มโลหเจ้าตเต็มโลแฟหกมันได้ซํได้เอาเมื่อดีบอจ้องโลเอาโลเดียว ตัวหนึ่งพอดีเป๊ะเป๊ะเลยเนาะเป๊ะเลยคุณฮ่าฮ่าบนนากระังงหหอนแห้งไปยังเห็นเจ้าของส่องเลยตอนนี้ทุกคนขอเจ้าของส่องหน่ยบเป็นตะเบ่งแห้งตอนนี้อุ้ยมีปลายอ่ะแปลงดีประมูน อันดับมูลลงมาดูตลาดร่างดีกว่าอุ้อออยแมงดาขายแล้วล่ะชีดด้วยชีบด้วยชีดด้วยจะโตค่ะวันนี้ อันขีดข, itos ข itos ีดขิดละสิบพ oh yes, ันไดซีโต้วะซีโต้ีโต้อาให้แน่สิอยากได้เมียงดาไปผลกินจะชิปเหรอเ่าสิบเดียวนู้ต้หน่อยมันนู้ใหญ่ ใครไมได้ครับกองโอ้ยบนนี้มีเหงม่แห้งงอแงเด้อนี่อยู่ในกล่องงอแงาป้าในค้นขลับก็กินได้บ่อโดยคนขลับเลยอันนี้ใดขลบ่ป้าขลัมในใครได้เนาะป้าขลับโลหนึ่งหาสิบโลหนึ่งหาสิบพันโลหนึ่งโลหนึ่งป้าไม่ใครโอ้ เด็กเด็จะสิบสองพันก็ค่ะเห็บบอเอาจะกิบสองพันกีบเนี่ยล่ะไปปิ้งปีงไม่ยากเนาราะเอาปลาคาร์มจ้าเอาตัวใหญ่ๆเนาะเด็กเด็กต้นน้อยๆต้นใหญ่ๆมันนั่นมันได้หน่อยโพดมันมันอันป้าเนี่ยซาป้ายังสนิมปลาขาวคือกันโอ้ยปลาขาวตัวนี้ดีกว่าตัวงามๆเลย ต่ำนี่เนาะโดยมงามดว้าวาอกตนี่เนาะสามพอบี่โดยหน่อยหน่อยเลยเอาหมดนี่เป็นยังเทเดนะสามสิบพันสามสิบพันอสามสิบกับสามสิาตตมสองโต ป้าคอยเข่ากล้องมาได้วงเอ้ยวงเอ้ยสุดท้ายป้าเข่ากล้องมาเด้ตัวเองเด้อขาดอีกขาดอีกห้าพันไม่ขาดท่านเป็นตะแพงเด้อทุกคนข้าตัได้เข่ากล้องเขาจะกระวมม้วนหมวนวานอหมวนเนาะเป็นกันเอง มาซื้อปลาใส่เน่แม่ยังซื้อซื้อยังนอซื้อแม่ลแม่เมล็ดนกค้าไปขายประจำอยู่นี่เนาะโด้วยแม่เมล็ขายประจำอยู่นี่สวยได้กำปลาเซ่ปลาสดอู้หูมะนาวพี่น้องเห็นบมะนาวดีใจเด้อแต่เข่ากอดดีใจเด้อมะบักนาวเห็นป่ะทงใช้กำบรมะนาวแล้วก็รายทงละแปดพันโอ้ ่จาเข้าไปแล้วนากระดัมดําแต่น่าจะหยามมาเบิงใหม่นึกนะคิวดําจะหนาแค่แป้หักจขาวาคล้ายผักข่แยงสุดละจ๊ะทุกคนสุดซัมนี่อันนี้มีต่ปลา เอาตัวนี้ในเรื่องยาตัวหน่อยนิ้งร้ายสนับประคอประคอก็คือประช่อนปลาดฝังผุ่นยังมีอยู่พี่น่องหูายน้ำอ้อยอยู่คนนมีก็จะเดินทางกับไปต่อเนาะทุกคนปลาดเป็นตะแพร่ไหนดิคลายขๆกับปูคือตัว ทำไม่ขาดแลไม่ขาดนาดเฮ้ยไม่ขาดพอดีคือเป็นตะแพงค่ะลูกสบายดีสบายดีเขินได้เขินได้ราวก็อนะก็คายของคลายเัามข้อนะพี่ด้อยากกินมาข้อพี่น้องมะข้อก็มีลายขนาดเลยขันอยากซื้อมะนาวผัดมะนาวอยูเกือนเจ้าของกะมีนะพี่น้อง

อวิติบเข่าคืองามแทพี่น้องเอาแม่จ้าแม่จ้าอุวยติบเข่าอันนี้คือ,อยังอันนี้ตั้งบ่ตั้งนนตั้งไว้จ้าอ๋อวิจิบเข่าหน่วยเทไรก่อนหน่วยห้าสิบพันหน่วยห้าสิบพัอ๋อมีฟ้าปิดฟ้าเปิดแล้วก็มีตั้งตั้งได้หน่วยเทไรเนาะตั้งแปดสิบพันตั้งแปดสิบพัน นี่ติดเขาเซบาทพี่นอ้องเป็นตะแแหงหีือคือของเนี้ยคือของน้อยอไม่เห็นกระเป๋ากระเป๋าอะไรอย่างี้คือเป็นตะแแหงแต่วะบางเดือนเจ็ดแปดสิบพันยังคือต่อขายได้หลายลายีย่สิบนนเขตันาดนี้น ยังไม่ต่อทางนี้ก็คือมองเมียวเคยมาประจำเลยนะทุกคนก็นคือตลาดปากสองระคาหน้่มเนาะเสร็จทางลงราคาน้่มเลยตอนเป็นตลาดเก่า อะวคาโดสวัสดีสบายดีอีกรอบเลยทมม่านผู้ชมนั่นนี่ก็ไม่เห็นหนาจะคลองซ่องจากกระสภาพกับสิป,ประมาณยุ่ยยุ่ยยๆเนาะอายุอายะมายางหล่ะตลาด วสามหาหลา,านขายของอยู่ตลาดเ่าเห็นสามทุกคนจงใส่ปิดท่านอีกแล้วปิดท่านตลาดเงียบเงียบที่้องอยากจะสาผมจังเลยเดีียวกันนะ โอเคจะบอเป็นยังไปต่อจ้ะเดี๋ยวเมียวจะไปเพื่อนหลานสายทุกคนแต่ไม่ได้บอกนะว่าสิไปหาเพื่อนซื้อปุ๊บไปเลยโอเคเดี๋ยวไปบงเคื่อนเท่าไก่มาหอดแล้วทุกคนจอดรถเ,เ,เว้หน้าบ้านเห็นตามะเห็นแต้มะเห็นตามเห็นต้มะจอดรถไว้หน้าบ้าน สวัสดีครับก่อนสวัสดีปลาลุงเอิ้นนะจริงจริงร้านจริงอย่างไปหาปลาเรแต่บอกให้ร้านมาเมื่อกี้นี่บ่ต้องย่างมะนั่งยังแหละไข่เอ้าไข่มาขึ้นเออหนาไข่มาขึ้นเออไม่เท้าก็ไข่ไม่เท้าเพราะเท่าก็ไข่ ห่าัเน้การอืนายดองไปเทีย,ง,ยงก่อนนะนะะเขื่องปาสกเรื่องป้าสบายดีอยู่คุณเ<อ>ด,ดำหน้าเลยดำหน้าว่านาได,ด, <ำ S 1> ด,ดองนะป้าวายแบงค์เอากุญแจหลดยามาเห็นนยลูกเขี่ไปเลยด้ยหเา,าจะขี่รลดไปลูกจนสิหลักไปจนสิหลักไปลูกมาผู้เดียวเอมู้เดียวคุณนายดองสักผาิ่นสบายดีเหรอสักผารงโตนึงโอ้ยร้ดอกขึ้นมาจะดหน้า อือผมมีจักสัโอ้มีจักสักาแล้ววะเอดขยันเด้อักล้าลผัดเทไว้เนาะเอืเข้าเดียวกับเทขาเยนางบุเปื่อนทั้งทั้งแหงนาเ้จังมากนะน่าเศรามาเปลี่ยนติ้นรถบันนดียวไม่เปลี่ยนฮะเปลี่ยนติ้นหนาทำแบดนี้แมนติ้นหนามันพง เปลี่ยนตีเลยเปลี่ยนตีเลยอ่ามันก็มีตีนั่นแหละมันจะมียั้งหมด thank you thank you อุ้ยลืมเห็นอ่ะเอซามี่เอซามี่สบายดีนะลูกสบายดีปะลูกเอาเอาคือว่าจะสั้นไาที่นี้คือฝากห้องพี่น้องอ๋อสิได้หครับหยาอีกแล้วหยาอุตส่าห์ว่าเมินีปลอดภัยเราเถอะออกจากเฮือนจะซื้อผัดปาดคึ้มมาแห้งดีนะผุดแหล่มาหูเอาจำหน้าซอยไปเถอะ

็นสาวโอยย่าเป็นสาวบร้านร้านสิใหญ่ท่นเลยเนีย่าคณสาจะฮืองานใหญ่แ้วังร้านสีเอาเมียก่อนโอ้ยไอแบงค์อย่าฟาอ่ะด well, ้ลูกให้ย mmm ่าไปก่อนเด้อกันใจไหมลูกย่ากับพ่อห่าอ้ยหาดรวยก่อนเอให้ย่าด้วยก่อนจ้ะเป็นเรีเงินถูกแค่ในแบงค์คนไทยนะคะ

บานมือมือมือบานนะมือประเสริิตเลยหอหอมือไปเลยเขานะไม่สไปปรสิิตนะแล้วเช้าอยากมาบกมีหมู่มาทางกับเพื่อนบูเดียกับบเป็นต้าเอาเื่อแล้วฟาห้องึ่มๆหน้าอืมพอิเมื่อดำหน้าซอยนอ่ เรายัางโทม,มือเหรนยังบดำใช่มบ่มีคนเออคนมีอะคนตกลงมาหักน้ำอันดินน้ำไปอยู่น้ำมันแห็งก็เลยเมื่อไหรนตกนี่เ้ยันขึวเยเมื่อไหรเมื่อที่หนึ่งเลยแหละขึ้นวันที่หนึ่งนะตกคนตกนีอ่อย่างนี้น้ำนถว่วเขาเขาเข็นอยู่แต่ชาวเขาไปเบิ่งอยู่เาลากจ็จะดำในในะเพื่อนวะเอบอบ่มีแก้เอาาะว่าการมา มุมนีแกะมันหัดมีหอยหอยหลายมาใส่หอยเนี่ยหอยทะเลโป๊จริงๆมันก็บโบเป็นตายไม่คอยเนาะไปย่างไปเบิ่งกันนะครับย่างไปเบิ่งกันอันต้องเห็นนะอันติดเฮือนพี่น้องร้านทรายไปดำนายนะเฮือนก็สบายแล้วเนาะนี่เทพนี่เฉดจะขึ้หอมแฮะ

ดำนาอยู่ในเฮือนได้ข่าประมาณสี่หากระสอบเปนเล่นนี่เนาะกว่ายี่สิบปลายอยูน่นนนะ้องออไสา,าสอบได้่แม่ะเศราสอบได้่ได้ส,าาสอบดนาาาาีไ่าาาานได้ไหมเบัดนี่ได้ยาวไปซเบัดนี่ได้อสองหในศ้สา,าสอบพี่น้องนี่นีบัดนี่ เียบเยขาดอันนั้นอันนั้นยังดั้บอแล้วหากบใต้ปะนำถ่วมันจะห่มคำซ้ำซากหาแน่เนาะอาให้ใส่เกิแม่มา พี่น้องมาเขียบตีตาแล้วมันตีตาแล้วย่างครับนี่เอาไปบ่มแล้วสุกเลยเอาไปบ่มมันตีตาค่ะกว่พ่อชีดึงไปเหยังว่าไปบ่มโบมใช่ไหมโมในขู่เคลื่อนขั้วก็ได้บ่มแบบป้าไหวเสือๆหลอกป้าไหวเสือๆแล้วมันกระสุกเองมันแล้วมันกรสุกเองมันประมาณสี่ห้าหมื่นกระสุกแล้วบางเธอกระสองสามหมื่นก็เริ่ม บวบๆเลยยิ่งน่าจะมีอย well, ู่มีหลูกเืนหญก็หลายาชุกละยังยังมาทันละตีตามาทันนใหญ่วิธีเก็บพลไม้กินแถวบ้านได้สีหน่วยเก็บไปบ่มกินมัมีได้ลายน่ย่งกัน ตื่นต่อพี่นออ้องเเยจินพอดีเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮหยเฮ้ยเฮ้ยเเฮ้ยลฮ้ยเ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเิ้ยเฮ้เ้ยฮย้ยเฮน้ยเเฮายเ้ยเฮ้ยเฮ้กเฮ้ยเฮ้ยเ้ยาเฮ้เ ไข่แล้วโม่งน่อะไรหน้าเด็กาวพื่นห้าเาวอมันยังเปิดอยู่ด้พ่อมันเป็นซข่าเออ่ายีนะโอเคตอนี่น้องคลิปนี้กับ่าดนมี่ยังมากมายน้มาเหยี่ยนยางทามขาวธรรมดาแบบมาในเมืองก็เลยมาแแบตอนแรกไม่ได้บอกเลยบอกว่าอุยบอกเขาไก่ตอกสิ มาเลยฉันอันใดลูกกาเป็นก็เป็นสีเหลืองอาอสีเหลืองหยามันลกมันอันนั้นสอตอนแรกอันเ้าแม่นมนอี่ะแ่เขียวเขียมากแม่นลินหาวเออทรงีคือว่าเออ่างน้อยอ่เน้ือยะอ่ไก่ไว้ลงิมื่น่บงสบายสบายนะไม่ได้พูดนอว่าสบายน้อลไปนอย่ามเล่นน้ำสวัสดีครับจะให้พอ อเคจ้าฝากเป็นกลังใจให้เบาไก่กับสาวดาวเรืองได้ดวยฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อส่องออกไก่ดาวเรืองพี่น้องเป็นภาษาไทยเป็นสองคนภาษาไทยเลยขอบคุณหลายครับกินนี่เท่าสามคนกับจเพึ่งคนหนึ่งกอนเนาดีจ้าไปไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อส้มกนเด้อเดี๋ยวคอกดอ่ะก็เลี้ยวมิซานนะ